สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นี้กัน คอนเทนต์นี้ขอกันมานะจ๊ะ มากันที่ คอนเทนต์ที่ว่าถ้าเราเงียบหายไปถ้าเราเงียบหายไปเราหายไปเฉยๆเราไม่ทักเราไม่คุยเราไม่ตอบโต้ เราหายไปเฉยๆเนี่ยเขาจะมาง้อไหมเขาจะตามหาเราไหม เรามีความสำคัญที่เขาจะตามหาไหมและเขาจะทำยังไงต่อไปนะจ๊ะมากันที่ธาตุแรกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีคนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีประเด็นกับไฟไหมไม่มีประเด็นค่ะไม่มีประเด็นกับใครทั้งนั้นนะจ๊ะไฟก็ไม่มีประเด็นแต่เวลาอ่านไพ่ของไฟเนี่ยคือ มันก็แปลกนะมีคนถามอาจารย์หลายคนแล้วด้วย ทำไมดูเหมือนพลังงานของไฟมัน ค่อนข้างร้อนแรง <laughs> มันค่อนข้างร้อนแรงออกมาจากไพ่ตีมาจากไพ่เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่มีประเด็นกับใครทั้งนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแบบอาจารย์โกรธไฟเหรอมีปัญหากับไฟไหมไม่มีค่ะไม่มีถ้าคุณไปดูคลิปเก่าๆของอาจารย์คุณจะเห็นว่าอาจารย์ขยี้ไฟมากกว่านี้ด้วยเพราะว่า มันอยู่ที่ไพ่น่ะพอไพ่ไฟออกมาแล้วมันร้อนแรงจริงๆนะ <laughs> อ่ะมา ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูค่ะเรามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อนในเรื่องของความรักเน้นหนักเรื่องของความรักที่มีปัญหาที่มีประเด็นรักดีๆเลื่อนผ่านไปเพราะถ้าคุณรักดีๆคงไม่มาต้องถามว่าเขารักหนูไหมเขาเป็นยังไงถ้ารักดีๆนะจะตบจะแต่งหวานแหววก็คงไม่มีประเด็นเหล่านี้นะจ๊ะถ้าคนที่มาดูก็คงมีประเด็นนั่นแหละประเด็นของคุณคืออะไร The Death มาเลยเป็นไพ่ใบแรกเลยไฟจ๋า ขอดูเป็นไพ่ใบแรกโอ้คิดมากคิดหนักน้อยเขาหายไปแล้วเหรอ ใครบางคนหายไปเหรอนอนไม่หลับเหรอคิดถึงเขาเหรอ <laughs> นอนไม่หลับคิดถึงเขากลัวเขาไปจีบคนอื่นเหรอกลัวเขา จะไปเหรอ กลัวเขาไม่รักเหรอ อ่ะโอเค มาประเด็น ไม่ได้มีประเด็นกับไฟนะคะไพ่ของไฟเมษสิงห์ธนูขอดูพลังงานความรักของคุณก่อนว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น The Death เลย The Death คือการเลิกราการหย่าร้างการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ความผิดหวังความเสียใจความทุกข์แล้วนอนไม่หลับด้วย นึกถึงอารมณ์ของคนที่เขาไปแล้วใครไปแล้วคุณเทเขาหรือเขาเทคุณ บางทีในอารมณ์ของคุณน่ะมีความนอยมีความน้อยใจค่อนข้างเซนซิทีฟสูงใจของคุณเนี่ยคิดไปต่างๆนานา เขาไปแล้วเหรอสิ่งที่เขาพูดกับเราไม่เป็นความจริงเหรอเขารักเราจริงไหมทำไมเขาถึงไปทำไมเขาไม่ง้อเราเลยทำไมเขาไม่อธิบายทำไมเขาไม่พูดทำไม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 ในความคิดของคุณ เริ่มรู้สึกถึงการรักเขาฝ่ายเดียวเรามีความรู้สึกว่าเรารักเขามาก มากจริงๆแต่สิ่งที่เรารักเราทุ่มเทเนี่ยเราไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยไหมรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม เรา อาจจะมีความน้อยใจก็ไม่พูดไม่อธิบายไม่บอก ไม่อะไรเราจากมาก็ไม่ง้อเราหรือเปล่า คุณพร้อมตัดอะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะตัดใจจากใครบางคนเพราะยืนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทน การปรับตัว การปรับตัวที่ต้องมีใครสักคนไว้ตรงนี้คือเรากลัวความสูญเสียคนเราทุกคน มีจุดยืนในตัวเองแต่บางครั้งต้องยอมเสียจุดยืนของตัวเองไปเพื่อปรับเข้าหาใครคนหนึ่งเพื่อเหนี่ยวรั้งเขาไว้เพื่อให้เขาอยู่ตรงนี้เพื่อให้เขาไม่ทิ้งเราไปแต่วันนั้นมันก็จะมีจุดสิ้นสุดของมันเหมือนกันที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ปรับจนหมดแล้วคือเหมือนเราปรับอยู่ฝ่ายเดียวอะเราคอยทำอะไรทุกอย่างเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวเราไม่ได้รับอะไรในการกระทำที่เราให้ไปเลยเราให้ความจริงใจเราได้ไหมเราไม่ได้เราให้ความรักได้ไหมเราก็ไม่ได้เรารู้สึกได้ถึงความไม่จริงใจรู้สึกได้ถึงการโกหกขายฝันหลอกลวงทำอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์ อารมณ์เนี้ย สิ่งที่คุณกำลังยืนอยู่ได้นะตอนนี้น่าจะเป็นครอบครัว สังคมครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอ้อมกอดของคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารทำให้คุณรู้สึกมีความสุขคุณอยู่ในรายล้อมอ้อมกอดของครอบครัวอยู่นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยก็ดีอยู่นะ The Empress เลยนะคุณเป็นคนใจดีนะต่อให้จะแข็งแค่ไหนก็จิตใจดีต่อให้จะแข็งแค่ไหนต่อให้จะตัดดูแบบ ดูคุณนะเป็นคนที่แบบเข้มแข็งแข็งนอกอ่อนใน ความเข้มแข็งความเก่งดูแบบกระฉับกระเฉงทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวเข้มแข็งมาก แต่ในความเป็นจริงในใจลึกๆของคุณใครจะรับรู้ว่าเราเซนซิทีฟมากเช่นเดียวกันแต่เราไม่เว่นเวอร์ คิดไหมคิดเจ็บไหมเจ็บทุกข์ไหมทุกข์แต่คุณอาจจะเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งคือไม่เว่นเวอร์ ไม่แบบมานั่งฟูมฟายน้ำลายฟูมปาก <laughs> นั่งฟูมฟายเขาไปแล้วใช่ไหมเขาไม่รักเราแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไฟไม่ใช่ไฟไม่นั่งฟูมฟายน้ำลายฟูมปากแน่นอนถึงจะอยากได้ถึงจะต้องการ แต่คุณก็เก็บความรู้สึกเก่งเก็บอารมณ์เก่งคุณอาจจะได้คุยกับใครบางคนที่คุณสามารถที่คุณไว้ใจและสามารถจะ ให้ความไว้วางใจเขาได้คุณถึงจะพูดคุณถึงจะเล่าอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะ Justice มาบอกว่าอะไร จริงๆคุณอาจจะรู้อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะรู้บางสิ่งบางอย่างรู้การกระทำเหมือนกันรู้นะไม่ใช่ไม่รู้คือบางทีก็มีข้อตกลงร่วมกันหรือบางทีก็รู้กฎเกณฑ์ร่วมกันว่าเราอยู่ได้ณสถานะตรงไหนบางจุดจุดไหนนะจ๊ะแต่คุณไม่ไหวกับการที่จะวิ่งตามกับใครบางคนแล้วอะ รู้สึกถึงการวิ่งตามใครแล้วมันเหนื่อย คุณเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าคุณไม่เหนื่อย คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากกับความสัมพันธ์นี้เหนื่อยนักก็พักก่อน5เหรียญเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าจะรักก็ไม่รัก จะเลิกก็ไม่เลิก มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย จะพอเราสมมติถ้าเราหายไปอย่างเงี้ยนานเขาก็อาจจะกลับมาทักเราสักทีเราก็กระโดดกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมเราก็อาจจะไปอยู่ในที่เดิมๆก็ได้เหมือนกันจะเจ็บไหมเจ็บตอนนี้มีความเจ็บมีความเสียใจมีความรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างมาก อย่างมากเลยโอเคไหมคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีสิงห์พิจิก จัสติกราศีตุล น้ำไม่ใช่น้ำ ดินพฤษภกันมังกรอ่ะไปนี่คือสถานการณ์รักของคุณไปกันที่คนที่คุณรักกัน ถ้าคุณหายไป หายไปหมายถึงว่าก็ไม่ทักก็ไม่คุย ก็ไม่โทรหาอีกแล้วก็เราก็เฉยๆเราก็ไม่สนใจอีกแล้วเนี่ย เขาจะทักกลับมาไหมเขาจะมาง้อคุณไหมคะ ถ้าคุณหายไปเขาจะมาง้อคุณไหม The Wheel of Fortune มาสิจะเหลือเหรอ มา เขาก็ยังคงมาง้ออยู่นั่นแหละเขาอาจจะรอเวลาแต่เขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณไม่ไปไหนหรอกจริงๆและเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจด้วยว่า ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เราคงบางคนอ่ะอาจจะเคยทะเลาะกันอยู่บ่อยๆอาจจะมีความกินแหนงแคงใจกันไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยๆบางทีเขาเงียบไปแบบนี้แหละแต่เขาก็มั่นใจนะว่าคุณจะไม่ไปไหน เดี๋ยวคุณก็กลับมาถามว่าเขาจะมาง้อไหมเขารออยู่ค่ะรออะไรรอจังหวะรอให้คุณอารมณ์เย็นรอให้คุณใจเย็นรอให้พูดกันรู้เรื่องคุณกับเขามีความผูกพันถามว่ามีความรักไหมความรักมากกว่าความผูกพันนะคะบางคนอยู่ในสถานการณ์ความรักนี้มาเนิ่นนานหนึ่งหลายปีอ่ะ3-4 ปี5 ปี6 ปีแล้วแต่คนน่ะแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณกับเขามีความผูกพันมีช่วงเวลาดีๆเคยมีความสุขร่วมกันมา ไม่ได้เคยลืมสิ่งเหล่านั้น ความผูกพันนี่แหละที่มันทำให้เราตัดไม่ขาดความผูกพันความดี ความมีทั้งความดีและความไม่ดีแต่ว่า มันมีความผูกพันอยู่ ถามว่าเขาจะมาง้อไหมเหรอ เขารออยู่เหมือนกันแหละพูดถึงเขารออย่างที่บอกง้อสิไม่เลิกหรอกถ้าถามว่าคุณสองคนจะเลิกกันไหมไม่ค่ะเดี๋ยวก็มาง้อค่ะ มาแบบคุณตกใจเลยด้วยมาแบบเขาไม่ได้มาง้อแบบ อาจจะไม่ได้มาง้อแบบตรงๆมาแบบทางอ้อม มาถามถ่ายคือมาแบบมีสไตล์ไม่ได้มาแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะจ๊ะคือมีความรักมีความผูกพันมีกรรมร่วมกันเรียกว่าแบบนั้นช่วงนี้คุณก็อยู่สดๆสวยๆไปก่อนเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะเขาก็อยู่ได้คุณก็อยู่ได้คุณก็อาจจะคิดว่าในสถานการณ์นี้ใช่คิดถึง ไม่เจอกันหรือไม่ได้คุยกันก็คิดถึงนะมากด้วยทุกข์ด้วยแต่ว่าคุณบางครั้งคุณก็อาจจะจบคุณอยากจะตัดใจแต่คุณยังตัดใจไม่ได้หรอกค่ะ ความรักมันยังอยู่ตรงนี้ความรักความผูกพันกรรมยังผูกกันอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวก็ทักมาถ้าคุณไม่ทักไปเอางี้นะถ้าไพ่อย่างเนี้ย เขาเรียกว่าใคร ทักก่อนแพ้ มันมีความรู้สึกของคนที่แบบทักฉันสิฉันรออยู่ฉันเฝ้าอ่านแบบหยิบโทรศัพท์มาไม่ทักเลยเขารออยู่ค่ะใครเปิดก่อนแพ้น่ะเหมือนแพ้ใจตัวเองอะไรแบบเงี้ยคือทุกครั้งที่งอนกันทะเลาะกันใครง้อล่ะ คุณหรือเขา มันจะต้องมีฝ่ายใดถ้าคุณใจแข็งพอนะที่จะไม่ง้อเขาเขาจะง้อคุณ ไพ่ใบนี้ลักษณะของไพ่ใบนี้คือถ้าเขาจะไปคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองทุนก็จะไปง้อเขาแต่ถ้าคุณจะไปเขาก็รู้ได้โดยจิตวิญญาณของเขาเขาจะมาง้อคุณเพราะฉะนั้นใครนิ่งมากที่สุด เขาจะมาง้อถ้าคุณนิ่งพอเขาง้อคุณแน่แต่คุณจะใจแข็งพอที่จะรอวันนั้นได้ไหมเขาอาจจะใจแข็งเขาอาจจะเน่งมากกว่าคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นใครใจไม่แข็ง ก็แพ้เหมือนเกมความรักอ่ะ แต่รักครั้งเนี้ย มันเป็นรักซ้อนนะ ใครบางคนไม่ได้โสด มันเป็นรักซ้อนคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผูกพันผูกมัดจิตใจบ่วง มันมีปัญหาในความสัมพันธ์มีคู่แข่งมีอุปสรรค เขาจะมาง้อไหมถ้าคุณนิ่งง้อแน่ แต่ถ้าคุณแบบคุณบอกว่าไม่เอาแล้วอาจารย์หนูไม่อยากอยู่แบบนี้แหละหนูรู้สึกว่าหนูทุกข์นะการที่หนูอยู่แบบเนี้ยหนูรอคอยแบบเนี้ยคุณก็ทักเข้าไปความรักนี้ยังไม่จบค่ะไม่จบหรอก กลับมาแล้วจะเป็นยังไงคะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง ดูท่าดูทีดูเชิงกันอยู่นะ มันเป็นลักษณะของคนที่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนพยายามมาทำไปเยอะแล้วแล้วอีกฝ่ายหนึ่งรอให้อีกฝ่ายกระทำบ้างดูชั้นดูเชิงดูท่าดูที กลับมาแล้วจะเป็นยังไงความคิดเห็นของคุณความคิดของคุณกับความคิดของเขาเป็นความคิดที่สวนทางกัน ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันอีกแล้วคุณจะมีเหตุผลของคุณในการที่คุณอยากได้อะไรจากเขาเขาก็จะมีเหตุผลของเขาในการที่เขาไม่ให้ กับสิ่งที่คุณต้องการ คนต่างคนต่างมีเหตุผลความคิดมันไปคนละทิศคนละทางแล้วค่ะกลับมามันก็คงเป็นปัญหาคาใจ ปัญหาที่คุณ ไม่แก้ปัญหาที่ไม่ใช่อาจจะเป็นไม่ใช่คุณก็ได้สมมติคุณเรียกร้องอะไรจากเขาเนี่ยเขาไม่สามารถให้ได้แล้วแก้ไขไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังกินแหนงแคลงใจ ก็ยังเป็นความรู้สึกไม่พอใจแต่ในความรักเนี้ยก็ขาดกันไม่ได้ในใจลึกๆมันขาดกันไม่ได้มันมีบ่วงเวรบ่วงกรรมหรือถามตัวเองดูว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้มีความสุขไหมคุณก็ไม่ได้มีความสุขแล้วคุณก็อยากเลิกด้วยแต่ถามว่าเลิกได้ไหมล่ะ เลิกคิดถึงได้ไหมเลิกใส่ใจได้ไหมเลิกเสียใจได้ไหมเลิกไม่ได้ ในความคิดมันยิ่งหนักหน่วงยิ่งคิดจะเลิกยิ่งหนักหน่วง นะกลับมาก็เหมือนเดิมแล้วจ้ะถือดาบกันคนละเล่มเลย ปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะการสื่อสารที่ไม่ได้สื่อสารหรือการสื่อสารที่พูดอย่างคิดไปอย่างเหมือนกันอารมณ์นี้นะจ๊ะเขาจะงอค่ะถ้าคุณเฉยนะ ถ้าคุณนิ่งเป็นเย็นได้เฉยๆเลยเฉยๆเลย เขาจะงอแต่ถ้าคุณเฉยไม่ไหวสุดท้ายคุณก็ไปง้อเขาอยู่ดีไพ่ใบนี้ความรักนี้ไม่จบค่ะไม่จบนะจ๊ะไฟจ๋ายังคงเป็นอาจารย์เมื่อไหร่จะจบก็ยังเห็น Wheel of Fortune อยู่ไพ่ของจักรวาลกรรมที่มันเข้ามาถึงเวลามันก็ออกไปแต่ตอนนี้ยังไม่ออกไปแสดงว่าคุณกับเขามีกรรมเก่ากันเยอะมากกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมไม่แบเลยนะจ๊ะถ้าถามว่าเป็นเนื้อคู่ไหมเนื้องอกมากกว่ามั้ง <laughs> คือเนื้อคู่มันต้องคู่มันมีหลายแบบคู่ที่ส่งเสริมชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขคู่ที่หนุนนำกันอันเนี้ยก็เคยหนุนนำกันนะ เราเคยหนุนนำชีวิตเคยหนุนนำความรักเคยเป็นรักที่ดีแต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วคุณจะต้องผ่านด่านเคราะห์กรรมด่านนี้ไปให้ได้ ถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกด่านเคราะห์ค่ะด่านเคราะห์คนเราในชีวิตจะมีเคราะห์หลายๆครั้งและเราจะต้องผ่านด่านเคราะห์นั้นไปให้ได้บางคนก็ผ่านได้บางคนก็ผ่านไม่ได้ก็หวังว่าคุณจะผ่านไปได้ นะจ๊ะอย่ายึดติดใจของคนเราถ้าคุณยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่ายึดติดค่ะการยึดติดไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเพราะการยึดติดทำให้เราอยากได้ต้องการอยากมียึดติดเมื่อไหร่ทุกเมื่อนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ